สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพานักเรียนชั้นป .สาม นะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการหาร เรามาดูนะคะ อันนี้จะเป็น หน้าสี่กับหน้าห้านะคะ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง ห้องเรียนมีเก้าอี้สี่สิบเก้าตัว จัดเป็นแถวแถวละเจ็ดตัว จะจัดเก้าอี้ได้กี่แถวใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็ต้องมีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับด้วย อ่ะ คำว่าจัดเป็นแถว แบ่งเป็นทำเป็นทีละเท่าๆกันเนี่ย ก็คือการหารนะคะ สี่สิบเก้าตั้ง ตัวใหญ่ไปหน่อย สี่สิบเก้าตั้งนะคะ หารด้วย เจ็ดนะคะ เท่ากับ อะไรเรายังไม่รู้เนาะ อันนี้นะ ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะ ทำให้มันตรงกว่าเดิมเนาะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูสูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ สี่สิบเก้าคือตัวตั้ง เจ็ดคือตัวหาร เราไปดูสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้า ท่องไป เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ไปเรื่อยๆ จนถึง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ เจ็ดแถวค่ะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง แม่มีมะนาว ยี่สิบสี่ ผล จัดใส่ถุงถุงละเท่าๆกัน นักเรียนดูมันจะมีคำว่าถุงละเท่าๆกัน มีคำว่าเท่าๆกัน จัดให้เท่าๆกัน แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการหารนะคะ ส่วนใหญ่นะ อาจจะไม่เสมอไปแล้วแต่บริบทของโจทย์นะคะ แม่จะจัดมะนาวได้ ถุงละกี่ผล เรารู้เป็นการหารแล้วก็ใส่เลย ยี่สิบสี่ ตั้งหารด้วย สี่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมช่องว่าง อ่ะ ทีนี้ดูสูตรคูณแม่ไหนเอ่ย ให้ดูสูตรคูณตัวหารเสมอนะคะ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารนะ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ ข้อนี้ก็เลยตอบหกเลย แบบนี้ค่ะ ง่ายไหม ง่าย ร้านค้ามีกุหลาบ ห้าสิบเจ็ด ดอก จัดเป็นช่อ ช่อละ แปด ดอก ร้านค้าจะจัดกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือกุหลาบกี่ดอก นะ ข้อนี้ก็ช่อละ แบ่งจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ จัดเป็นช่อ ช่อละ ข้อนี้ก็ ห้าสิบเจ็ด ตั้ง หารด้วยแปด แต่ข้อนี้จะเหลือเศษนะ เพราะว่าเขาบอกว่าจัดกุหลาบได้กี่ช่อและมันเหลือด้วยนี่ไง อ่ะ เราก็ท่องแม่แปดเลย แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดคูณเจ็ดมันได้ห้าสิบหก อ่ะ อันนี้ใส่เจ็ดช่อก่อน แปดเจ็ดห้าสิบหก เหลือเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเป็นห้าสิบเจ็ด แปดคูณเจ็ดมันได้ห้าสิบหก นับไปอีกหนึ่ง เป็นห้าสิบเจ็ด แสดงว่าเหลือเศษหนึ่งดอกนะคะ ยายมีขนม ยี่สิบหก ชิ้น แบ่งให้หลานสามคนคนละเท่าๆกัน อ่ะ แบ่งเท่าๆกันอีกแล้ว แสดงว่าเป็นการหาร ยี่สิบหก ตั้ง หารด้วยสาม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ อ่ะ แม่สามท่อง ท่องแม่สามไปจนถึง ยี่สิบหก ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุดนะ สามอะไรได้ยี่สิบหก สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมันเกินยี่สิบหก แสดงว่าสามแปดเท่าไหร่ สามแปดยี่สิบสี่นะคะ ก็ยี่สิบสี่นับไปให้ถึงยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นับไปอีกได้สองชิ้นนะคะ ง่ายไหมคะ อ่ะ มาต่อกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อที่การหารนะ สิบหกตั้งหารด้วยสอง อ่ะ ดูแม่สูตรคูณแม่สอง หรือท่อง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองคูณแปด สองคูณแปด มันได้สิบหก เอาแปดมาเติมไว้บนหลังคา อ่ะ นี่นะ แปด เพราะว่าสองแปดมันได้สิบหกไง ลบกันเหลือศูนย์นะคะ นักเรียนจะเติมตรงนี้นะ ไม่ได้นะคะ ไม่ถูกนะ ถ้าเราหามาแล้วมันได้ อ่า ลงท้ายพอดี ลงท้ายด้วยหกพอดี มันก็จะเป็นเติมแปดไว้ตรง อ่า ด้านบนของเลขหกนะ หรือ อ่า มาดูข้อที่สองจะสอนอีกหนึ่งวิธี ไล่หารไปทีละที ไล่หารจากหน้าไปหลังนะคะ ไปเรื่อยๆ อ่ะ ห้าอะไรได้หนึ่ง ไม่มี เราก็เลยเลื่อนไปเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นการจะเขียนตัวเลขที่อยู่บน อ่า บนเครื่องหมายหารเนี่ย บนหลังคา ครูเรียกว่าอันนี้คือบ้านนะคะ นี่คือบ้านหลังหนึ่งนะ ด้านบนคือบนหลังคา ด้านล่างคือใต้ถุนบ้านนะ เวลาครูสอนมันจะได้ง่ายเนาะ อ่ะ ห้าอะไรได้สิบห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ห้าคูณสามมันเท่ากับสิบห้าใช่ไหมนักเรียน คราวนี้เติมสามไว้บนหลังคา เติมบนก่อนเติมล่างเสมอ เติมบนคือสาม อ่ะ ไว้บนหลังคานะคะ เพราะสาม เพราะห้าคูณสามมันได้สิบห้า ก็เติมสิบห้า ห้าคูณสามตัวนี้มันได้สิบห้าตัวนี้ แล้วลบ เติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะ สิบห้าลบสิบห้าเหลือศูนย์ข้อนี้ก็เลยตอบสาม ข้อนี้ตอบแปด แบบนี้เป็นต้นนะจ๊ะ มาดูข้อที่สาม สี่อะไรได้สองไม่มีเลื่อนไปเป็นยี่สิบสี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ เติมบนก่อนเสมอ สี่คูณหกมันได้ยี่สิบสี่ เติมบนเติมล่างแล้วลบกันเหลือศูนย์ข้อนี้เลยตอบหกแบบนี้นะจ๊ะ อ่าเก้าอะไรได้สี่สิบห้า เก้าห้าสี่สิบห้าเติมบนเติมล่าง แล้วลบ ตอบห้าอันนี้ยังง่ายๆอยู่นะนักเรียนยังไม่มีตัวทดเขาแค่สอนว่าให้หาตัวอะไรมาหาร อ่ะอ่ะให้ให้เอาตัวหารหารตัวตั้งแล้วจะได้อะไรก็ท่องแม่สูตรคูณง่ายๆแปดอะไรได้สิบหก แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกก็เติมสองลงไป แปดสองสิบหกเติมบนเติมล่างแล้วลบลบ แล้วเหลือศูนย์ตอบสอง ตอบคำตอบอยู่บนหลังคานะจ๊ะไม่ใช่คำตอบอยู่ข้างล่างนะคำตอบอยู่ด้านบนเสมอนะถ้าเป็นการหารนะคะ หกอะไรในห้าสิบสี่ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบ สี่ใช่ไหม หกเก้าห้าสิบสี่เก้าหกห้าสิบสี่ ก็เติมเก้าลงไป หกเก้าห้าสิบสี่หกคูณกับเก้ามันได้ห้าสิบสี่ตัวนี้เติมบนเติมล่างแล้วลบกันเหลือศูนย์ข้อนี้ก็เลยตอบเก้า ได้แล้ว อ่าเรียบร้อยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขกับการเรียนค่ะขอบคุณ